กระผมนายอนุสรณ์องอาจได้รับมอบหมายให้เป็นประธานจัดงานในวันที่ 3 มีนาคม 2567 นี้ ในนามของสมาคมศิษย์เก่ามหาวิทยาลัยฟาฏอนีทุกรุ่น มีความยินดีอย่างยิ่งที่จะได้มีโอกาสมีส่วนร่วมกับมหาวิทยาลัยและคณะส่งเสริม เพื่อให้ได้มีโอกาสในการจัดงานที่กกท.ในครั้งนี้นะครับ และในขณะเดียวกันผมต้องขอขอบคุณว่าเราได้รับมอบหมายให้ทำหน้าที่ในการต้อนรับ และมอบหมายให้ทำหน้าที่ในส่วนของ การบริการต่างๆ โดยเฉพาะอย่างยิ่งเราได้ออกในส่วนของการขายบัตรโต๊ะจีนจำนวน 50 โต๊ะ แล้วก็มีบัตร VIP เพื่อรับประทานอาหารเวลา 4 โมงเย็น ดังนั้นกิจกรรมทั้งหมดนั้นก็เป็นงานที่ผู้ใหญ่ได้มอบหมายให้เราได้ดำเนินการ และเป็นการรวมตัวของศิษย์เก่านะฮะมหาวิทยาลัยฟาฏอนีทุกรุ่นที่อยู่ในเขตกรุงเทพมหานครและสามารถที่จะมาร่วมงานได้ ตลอดงานนะครับรวมถึงเวลาทั้ง 3 วันก็จะมีกิจกรรมต่างๆ หมุนเวียนเปลี่ยนกันไป จะเป็นการสนทนาวิชาการหรือการพูดคุยต่างๆของบรรดาศิษย์เก่า และจากนั้นก็อาจจะเป็นการพูดคุยของบรรดาครูบาอาจารย์รวมถึงการมีจัดนิทรรศการต่างๆด้วยนะครับก็ขอขอบคุณมุสลิมไทยโพสต์นะครับที่ได้ร่วมเป็น organize จัดงานในครั้งนี้ เป็นการร่วมทำงานระหว่าง พวกเรานะครับในนามของสมาคมศิษย์เก่าและมุสลิมไทยโพสต์ด้วยนะครับขออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ให้งานนี้นะครับเป็นไปด้วยความเรียบร้อยและขอเชิญชวนศิษย์เก่าทุกรุ่นทุกรหัสให้มามีส่วนร่วมกับการจัดงานในครั้งนี้ ไม่ว่าคุณจะอยู่ภาคใต้3จังหวัดภาคใต้หรือคุณจะอยู่จังหวัดใดก็ขอเรียนเชิญทุกท่านนะครับในวันที่ 1 2 3 มีนาคม 2567 ที่กกท.นะครับให้มาร่วมงานกับเราอินชาอัลลอฮ์เราจะร่วมเป็นศิษย์เก่าที่ได้มีโอกาสในการผลักดันกิจกรรมต่างๆของมหาวิทยาลัยของเราในครั้งนี้ถือเป็นครั้งแรกและคิดว่าน่าจะมีครั้งต่อๆไปในอนาคตครับวัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์